ขอปรารภถึงเรื่องแก้โรคหน่อยหนึ่ง การแก้โรคมีทั้งวิธีง่าย วิธีอย่างกลาง และวิธีอย่างยาก หลักก็มีอยู่ว่า เมื่อมีผลก็ต้องมีเหตุ ผลคือเราป่วย เราเป็นโรค ถามว่ามาจากเหตุอะไร หากพูดตามคำของพระเป็นวิชาการ ก็ว่าเรื่องของทุกข์สมุทัย ท่านต้องไปอ่านหนังสือแนวการเดินวิชาตามหนังสือคู่มือสมภารของหลวงพ่อวัดปากน้ำ ได้พิมพ์ไปแล้ว อยู่ในบทฝึกการดูอริยสัจสี่ วันนี้ขอพูดว่าต้องดับดวงทุกข์ที่เหตุกาย เหตุใจ เหตุจิต เหตุวิญญาณ และดับดวงสมุทัย คือผู้ส่งวิชาที่เหตุกาย เหตุใจ เหตุจิต เหตุวิญญาณ เหตุเหล่านี้เป็นความว่าง มีเหตุที่ไหนก็มีนิพพานพบสามโลกันที่นั่น กายของผู้เป็นต้นวิชา ผู้ส่ง ผู้สั่ง ผู้บังคับ ผู้ปกครอง ผู้ปกครองย่อย ผู้ปกครองใหญ่ หัวใจเครื่องรวมย่อย หัวใจเครื่องรวมใหญ่ อยู่ที่นั่น เราต้องเข้าวิชาไปดับให้ได้ทั้งหมด ดับได้ทั้งหมด ดับได้ละเอียด โรคก็หาย นี่คือหลักของวิชาคราวนี้ใครไม่เข้าใจคำว่า เหตุกาย กายก็คือร่างกายเรานี้ วิทยาศาสตร์ท่านเรียกเซลล์ เซลล์ตามร่างกายของเรานั้น ที่เรามองเห็น เราเรียกเซลล์ ที่เรามองไม่เห็น ภาษาธรรมกายเรียกว่าเหตุ คือเซลล์มีหลายชั้น และละเอียดไปเป็นเถา ชุด ชั้น ตอน ภาค พืช คือละเอียดยิ่งขึ้นไป มองไม่เห็นยิ่งขึ้นไป มารเขาไปทำนิพพาน ภพสามโลกันอยู่ในนั้น กายของเขาอยู่ในนั้น ทุกข์เขาก็ทำหน้าที่ทุกข์ สุดแต่เขาจะทำ และสมุทัยก็ทำหน้าที่ของสมุทัย สุดแต่เขาจะทำ เขารับลูกส่งลูกกัน เหมือนเล่นฟุตบอล ตามที่บรรยายนี้คงพอเข้าใจ พอมาถึงใจ จิต วิญญาณ ก็แนวเดียวกัน เขามาทำเหตุทุกข์ เหตุสมุทัย ไว้ทั้งนั้น ใจคือเห็นจำคิดรู้ จิตคือความละเอียดของใจ เห็นได้ยิ่งกว่า วิญญาณคือความละเอียดของจิต เห็นได้ยิ่งกว่า ที่ว่าต่อแว่น ต่อกล้องส่องญาณ ก็คือเอาใจซ้อนจิต และซ้อนวิญญาณ ภาษาวิชาธรรมกายว่า ต่อแว่น ต่อกล้อง จะเห็นได้ยิ่งกว่า การเห็นได้มากๆ นั้น ภาษาวิชาธรรมกาย เรียกว่า ส่องญาณ การแก้โรค ก็คือ การดับดวงทุกข์ และดวงสมุทัย ที่เหตุกาย ใจ จิต วิญญาณ ไปในกายของเราทุกกาย เมื่อกาย ใจ จิต วิญญาณของเราขาวใสเมื่อไหร่ แปลว่าเราหายโรค โรคหลักเรามักไม่ตาย เรามักตายด้วยโรคแทรกซ้อน นั่นคือทุกข์สมุทัยที่เป็นโรคแทรก โรคซ้อนนั้น ไม่รู้ว่ามาจากไหน เกินความรู้ของเราที่เราจะเข้าไปถึง ตราบใดที่เรายังเข้าไปไม่ถึงต้นตอตัวจริง เราก็ยังเจ็บและตายกันอยู่อย่างนี้ การเดินวิชาธรรมกายชั้นสูง เพื่อกำจัดทุกข์และสมุทัยที่ต้นปราบ และจักรพรรดิน้อยใหญ่ และข้าพเจ้าทำอยู่ทุกวันนี้ เรียกว่าวิชารบ เรียกว่าวิชาปราบมาร ขอบข่ายของทุกข์และสมุทัยนั้น กว้างขวาง กว้างไกล ละเอียดลึกยิ่งนัก เนื้อหาสาระของงานปราบมารมีอย่างไร ท่านอ่านปราบมารภาคหนึ่ง และปราบมารภาคสองไปแล้ว เล่มนี้คือปราบมารภาคสาม ปราบมารเป็นวิชาชั้นสูง ไม่มีอะไรสูงไปกว่านี้อีกแล้ว ปราบมารเป็นงานยาก ใช้ความรู้สูง ในสากลโลกนี้ เราจะได้ใครมาปราบมาร ในสากลธรรมนี้ เราจะให้ใครปราบมาร นี่คือคำถาม เมื่อเรานิโรธเข้านิพพาน ไม่ว่านิพพานใด ไม่ว่าละเอียดแค่ไหน ทั้งนิพพานถอดกาย และไม่ถอดกาย เมื่อพบพระพุทธองค์ เราก็ถามพระองค์ว่า จะให้ใครปราบมาร จะเอาผู้มีบุญท่านใดไปเกิดในโลก เพื่อให้ทำวิชาปราบมาร อย่างที่หลวงพ่อวัดปากน้ำท่านทำ ไปในภพจักรพรรดิ พบก็ถาม พบแล้วก็เล่าเรื่อง ท่องไปในอรูปภพชั้นสี่ ถามไป ถามเรื่อยไป ท่องไปในพรหมสิบหกชั้นบ้าง ท่องไป ถามไป มาในทิพย์หรือสวรรค์ชั้นหก ท่องไป ถามไป กลับมาสวรรค์ชั้นดุสิต คือสวรรค์ชั้นสี่ อันเป็นที่อยู่ของโพธิสัตว์ อันเป็นที่อยู่ของผู้ทรงธรรมกายชั้นเลิศ ผู้ทรงธรรมกายส่วนใหญ่เป็นศิษย์หลวงพ่อวัดปากน้ำทั้งนั้น ท่องไปถามไป แต่วันนั้นจวบจนวันนี้ได้คำตอบแล้ว คำตอบคือยังไม่มีคำตอบ ตามที่บรรยายมานี้ ไม่เป็นการกล่าวเกินเลยไปหรือ และการที่กล่าวอย่างนี้มีอะไรเป็นข้อมูลหรือ นี่คือความอยากรู้ อยากทราบของทุกท่าน เรื่องนี้ไม่ยากอะไร ขอให้ท่านสนใจ ติดตามไปจนจบเรื่อง แล้วกลับมาอ่านคำกล่าวตรงนี้ใหม่ ท่านจะยอมรับว่าที่กล่าวมานี้ชอบแล้วผลงานปราบมารภาคสามมีอะไรบ้าง ขอทบทวนผลงานปราบมารภาคหนึ่งและผลงานภาคสองก่อนว่ามีอะไรบ้าง แล้วจึงมาอ่านผลงานภาคสามต่อไป ผลงานภาคหนึ่ง หนึ่ง การเดินวิชาเพื่อให้ไปสุดนิพพาน สอง การพิจารณา
ทุคติภูมิ
สาม การพิจารณาสวรรค์ชั้นห้า สวรรค์ชั้นหก สี่ พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้ใหม่ ทำให้ธรรมกายโตขึ้น เนื้อหาสาระมีอย่างไร โปรดอ่านหนังสือปราบมารภาคหนึ่ง พิมพ์ไปแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ผลงานภาคสอง หนึ่ง ดับตัวละครสำคัญที่หลวงพ่อต้องการ สอง นิพพานธรรมกายมีกายมนุษย์ สาม การเปลี่ยนแปลงในธาตุในธรรม สี่ ธาตุธรรมประกาศวันเอกราช ห้า การสร้างภพนิพพาน สร้างภพทิพย์ สร้างภพพรหม สร้างภพอรูปภพ เนื้อหาสาระมีอย่างไร โปรดอ่านหนังสือปราบมารภาคสอง พิมพ์แล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ผลงานปราบมารภาคสาม หนึ่ง นิพพานธรรมกาย มีกายมนุษย์ กายจริงของพระองค์ สอง พบพระพุทธเจ้าจักรพรรดิภาคปราบที่มารนำไปหลบซ่อนไว้ สาม พบพระพุทธเจ้านิพพานเป็นและจักรพรรดิภาคปราบที่มารนำไปหลบซ่อนไว้ ผลงานปราบมารภาคสาม คือเรื่องราวในหนังสือเล่มนี้ อ่านได้จากหนังสือเล่มนี้ ปัญหาอยู่ที่ว่าจะเขียนอย่างไรให้ชวนอ่าน เพราะเล่มปราบมารภาคสองได้เปลี่ยนแนวเขียนจากวิชาการเป็นเล่าเรื่อง วิชาการกล่าวแต่น้อย กล่าวแต่ง่ายง่าย แม้วิชาจะยาก แต่ต้องทำให้ง่าย ดังปรากฏอยู่ในเล่มปราบมารภาคสองนั้น เหตุที่เขียนอย่างนั้น เพราะทราบว่าพวกเราเบื่อวิชาการเต็มทนแล้ว เปิดไปหน้าไหนก็มีแต่วิชาการน่าเบื่อ ขอให้อ่านสะดวกใจบ้างเถิด เปลี่ยนวิธีเขียนให้น่าอ่านบ้างเถิด ดังนั้น ปราบมารภาคสามจะเขียนอย่างไร ทั้งให้น่าอ่านและให้มีวิชาการด้วย และวิชาการก็ให้น่าอ่านด้วย นี่คือความต้องการของท่านทั้งหลาย ข้าพเจ้าทราบแล้ว และทราบมานานแล้วด้วย ตอบว่าทำไม่ได้ ข้าพเจ้าไม่สามารถขนาดนั้น นี่แหละคือความล้มเหลวของความรู้ทางวิชาการ เพราะวิชาการเป็นเรื่องหนักสมอง เราเบื่อ เราหนักสมองกันทั้งนั้น วันนี้ข้าพเจ้าสั่งพิมพ์หนังสือสำคัญของหลวงพ่อวัดปากน้ำไปแล้ว ไม่ทราบว่าจะได้รับความสนใจสักแค่ไหน เพราะอะไรจึงหนักใจ หนักใจเพราะหนังสือคู่มือสมภารของหลวงพ่อเป็นวิชาการล้วน ไม่มีเรื่องบันเทิงเลย หากท่านเคยอ่านหนังสือคู่มือสมภารจะทราบว่าเป็นวิชาการล้วน ข้าพเจ้าได้ขยายความทำแนวการเดินวิชาให้ เพื่อให้เกจิอาจารย์ผู้สนใจความรู้วิชาธรรมกายชั้นสูง อ่านแล้วเข้าใจและปฏิบัติได้ หากเราไม่ทำแนวเดินวิชาคู่มือสมภารก็จะยากอยู่อย่างนั้น แม้จะได้พิมพ์เนื้อหนังสือจ่ายแก่วัดต่างๆไปแล้วก็ตาม ก็ไม่เป็นประโยชน์อันใด สุดท้ายก็นำไปเก็บไว้ในตู้ แล้วจะเกิดประโยชน์อะไร เหมือนกับสร้างพระไตรปิฎก แต่วัดเอาไปเก็บไว้ในตู้ แถมยังใส่กุญแจด้วย อย่างนี้ไม่มีประโยชน์ ประโยชน์อยู่ที่มีคนเอาไปอ่าน หนังสือแนวการเดินวิชาตามคู่มือสมภารของหลวงพ่อวัดปากน้ำ ออกสู่ตลาดต้อนรับผู้สนใจวิชาชั้นสูงแล้ว ขอเชิญท่านติดตามหาต่อไป หนังสือเล่มนี้ช่วยขยายความหนังสือคู่มือสมภารให้ง่ายขึ้น บอกแนวการเดินวิชาไว้ทำอย่างไร ว่าบทใดเดินวิชาอย่างไร ท่านจะทำวิชาได้ทันที คู่มือสมภารไม่เป็นหมันแล้ว เกิดประโยชน์แล้ว เกิดคุณค่าแล้ว วิชาธรรมกายจะไม่ยากอีกต่อไป ข้าพเจ้าคิดจะทำวิชาธรรมกายง่ายเป็นวิชาสากล ใครๆก็เรียนได้ อีกเล่มหนึ่งที่ข้าพเจ้าเชิญชวนให้ท่านติดตามคือ หนังสือวิชามรรคผลพิสดารของหลวงพ่อ เป็นความรู้ชั้นสูงอีกเล่มหนึ่ง เป็นหนังสือมีค่าสูงยิ่ง ไม่มีอะไรมีค่าควรแก่การศึกษายิ่งกว่านี้แล้ว หนังสือเล่มนี้มี สี่สิบหก บท ข้าพเจ้าทำให้ง่ายขึ้นแล้ว นั่นคือ เชิญติดตามหนังสือแนวการเดินวิชา ตามหนังสือวิชามรรคผลพิสดารของหลวงพ่อวัดปากน้ำ พิมพ์เสร็จไปแล้ว ท่านติดตามแล้วหรือยัง มัวแต่ช้าอยู่ เดี๋ยวหมดเพราะของฟรี ของฟรีมีเท่าไหร่ก็ไม่พอ หากท่านทำวิชาตามหนังสือคู่มือสมภาร และตามหนังสือวิชามรรคผลพิสดารได้แล้ว ขอให้รู้เถิดว่า เรานี้มีความรู้ทางวิชาธรรมกายพอตัวทีเดียว หากประสงค์จะทำงานยาก คือวิชาปราบมารก็ย่อมทำได้ จะมัวช้าอยู่ทำไม ปล่อยให้ปัญหามาท้าทายความรู้ของเราอยู่ทำไม ขึ้นหลักสูตรวิชาปราบมารได้เลย การเขียนหนังสือปราบมารภาคสาม เขียนอย่างไร หนึ่ง ไม่มีหนังสือค้นคว้า
ไม่มีหนังสืออุเทศ
สอง เขียนจากผลการเดินวิชาแต่ละวัน เพราะได้บันทึกไว้ เพียงแต่เลือกว่าเรื่องใดควรนำมากล่าว ก็นำเรื่องนั้นมากล่าวให้ฟัง เรื่องใดลึกซึ้งเกินไป ไม่สมควรเปิดเผย ก็ต้องเงียบไว้ก่อน สาม เขียนวิธีเดินวิชาว่า เดินวิชาอย่างไร สี่ วิธีเขียนเพื่อให้อ่านง่ายขึ้น จะเล่าเหตุการณ์ของเรื่องราวประกอบตามความเป็นจริง หากกล่าวแต่เนื้อวิชาอย่างเดียว เกรงว่าจะไม่ชวนอ่าน เพราะเล่มปราบมารภาคหนึ่ง บ่งบอกว่าเปิดไปหน้าไหน มีแต่วิชาการทั้งนั้น ไม่ชวนอ่านเลย ผลงานปราบมารภาคหนึ่ง และปราบมารภาคสอง มีอย่างไร ท่านต้องไปอ่านหนังสือปราบมารทั้งสองเล่ม แล้วจะทราบเรื่องราว เพื่อให้ทราบเรื่องติดต่อกัน มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องอ่าน หากไม่อ่าน การประสานเรื่องจะขาดตอน เราจะทราบเรื่องไม่ติดต่อกัน แล้วจะทำให้เราเกิดข้อสงสัยด้วยประการต่างๆได้